มื้อนี้ไก่สิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีเฮ็ดแซ่บแห้งกระดูกหมูเมนูง่ายๆสไตล์กุ๊กไก่ ขั้นตอนแรกก็มาตั้งหม้อต้มน้ำใส่เกลือลงไป แล้วก็คนให้เกลือมันละลาย แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปจ้ะ พอน้ำเดือดเต็มที่ก็ใส่หมูของเราลงไปต้มค่ะ ต้มประมาณยี่สิบนาทีคันไผมักให้หมูเปื่อยก็ต้มโดนกว่านั้นก็ได้นะคะ ต่อมาก็มาตำพริกแกงใส่ข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็ตำพริกแกงของเราไปเรื่อยๆนะคะ ตำจนกว่าพริกแกงแหลกประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราก็เอาเนื้อหมูที่ต้มแล้วเทลงตะแกรงนะคะเราจะมาเลือกแต่กระดูกหมูเนื้อเพื่อเนื้อสินำไปผัด ต่อมาก็มาตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปค่ะ พอกระทะร้อนแล้วก็เอาพริกแกงของเราลงไปผัดเลยค่ะ ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนว่าพริกแกงหอมนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ต่อมาเราก็มาปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา น้ำมะขามเปียก ผงชูรส แล้วก็ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ คนเครื่องปรุงให้มันเข้าละลายเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เอากระดูกหมูของเราลงไปผัดนะคะ ผัดจนกว่าอั่นเครื่องปรุงกับพริกแกงซึมเข้าเนื้อหมูค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาปรุงรสชาติด้วยพริกป่น ข้าวคั่วค่ะ คนให้มันเข้ากัน ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะคะ ผัดจนกว่าใบโหระพาสลดค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สหิวไผอยากก็ลองไปเฮ็ดได้ บอกเลยสูตรนี้แซ่บขนาดจ้ะ